สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> พบกับช่องเย็บด้วยมือนะคะ วันนี้ วันนี้ช่องเย็บด้วยมือนะคะ ของเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอยซิกแซกกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สอยซิกแซกนะคะ ก่อนอื่นก็จะให้ดูผ้าถุงก่อนนะคะ อันนี้เป็นผ้าถุงปาเต๊ะนะคะ พับให้ดีก่อน จะโชว์ก่อนนะคะ ให้ดูว่าเป็นผ้าถุงยังไงนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าถุงของเรานะคะ นี่ค่ะ เราเคยซับในให้ดูแล้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูโชว์ข้างหน้าหน่อย จะได้เห็นชัดๆ ถอยต้นให้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ผ้าถุงปาเต๊ะนะคะ สีออก เขาเรียกว่าเหลืองไผ่นะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ถอยสักนิดนะคะ จะได้เห็นชายผ้าถุงนะคะ ประเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะใส่ให้ดูนะคะ วันนี้เราจะมาสอยซิกแซกกันนะคะ ชายผ้าถุงค่ะ มาดูวิธีการสอยกันเลยค่ะ นะคะ เลื่อนโต๊ะสักนิดนะคะ ดูวิธีการโชว์ผ้าถุงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาดูวิธีการสอยนะคะ สอยซิกแซกนี่นะคะ เราก็ทำให้ดูหลายเทปแล้วนะคะ แต่ดูอีกไปเรื่อยๆนะคะ จะได้สอยชำนาญขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนสอยแล้วค่ะซิกแซกกันนะคะ เอาละค่ะ ชายผ้าถุงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชายนะคะ อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ นี่ด้านนอก ตอนนี้เวลาเราจะสอยเราต้องสอยด้านในนะคะ นี่ค่ะ ด้านในคือด้านนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็พับชายเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นชัดค่ะ ชายด้านในนะคะ เวลาสอยนี่ค่ะ อ่า เข็มมา วันนี้เราจะใช้ด้ายสีเหลืองนะคะ ด้ายสีเหลือง ค่ะ ดูวิธีการทำค่ะ ดูวิธีการทำสักนิดนะคะ อ่ะ นี่ชายด้านไหนนะคะ นี่จะให้ดูว่าเป็นชายด้านไหน วิธีการทำ อ่ะ เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เข็มค่ะ ร้อยด้ายสีเหลืองนะคะ เราก็สะกิดตรงรอยพับของเรานี่ค่ะ นิดหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้เข็มแหย่ไปได้นะคะ แล้วก็ดึงมาทางขวาของเรา ซ่อนปลายปลายด้ายสักนิดหนึ่งเอาไว้ข้างใน เพื่อจะได้สวยงาม จากนั้นเราจะทำมุม สี่สิบห้า ราว สี่สิบห้า นะคะ โดยประมาณค่ะ ประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ หรือน้อยกว่าหนึ่งเซนก็ได้ จิกผ้าลงไปค่ะ แล้วดึงมาทางด้านขวามือนะคะ เห็นไหมคะ อันแรกมันยังไม่ชัดค่ะ จากนั้นเราก็ไขว้ไปค่ะ ให้ประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้หรือน้อยกว่าหนึ่งเซน อันนี้ความถี่ความห่างก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ทำนะคะ แต่ให้มันเหมาะสม จากนั้นก็ดึงค่ะ ดึงมาทางขวาเช่นกันนะคะ แล้วทำให้ได้ไขว้ อย่าลืมนะคะ ซิกแซกนะคะ ความสวยจะอยู่ที่การไขว้ได้ค่ะ นะคะ มีอยู่สองประการด้วยกันคือความถี่ความห่างต้องไล่เลี่ยกันนะคะ ดึงค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ยังมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวไปเยอะๆก่อนแล้วค่อยชัด ไขว้กันนะคะ แล้วก็มาทำด้านนี้ ทำด้านฝั่งตรงกันข้าม ความห่างความยาวเนี่ยก็ให้ให้ให้ไล่เลี่ยกันค่ะ โดยประมาณนะคะ หนึ่งเซนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเริ่มเป็นแล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ ฝึกทำนะคะ สอยตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็นตะเข็บอะค่ะ นะ แต่ว่าเวลาเราทำ ตะเข็บเนี่ย เราสอยซิกแซกเนี่ยมันจะดูดู ดูสวยงามค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ของแต่ละบุคคล นะคะ ซิกแซกก็จะมีอยู่สองหลักสองประการด้วยกันคือ ความกว้างความห่างความยาวจะต้องไล่เลี่ยกันนะคะ แล้วก็ด้ายจะต้องไขว้กัน ดึงไปทางขวานะคะ นี่ค่ะ พอแทงแล้ว ดึงเข็มมา มาทางด้านขวามือของเรานะคะ ก็สอยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ต้องจับจุดให้ได้นะคะ ดูความถี่ความห่างให้สวยงาม ตะเข็บของเราถึงจะสวยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชำนาญพอเราก็อาจจะวัดและทำจุดเอาไว้ นะคะ แต่ว่าถ้าชำนาญแล้วก็กะด้วยสายตาได้นะคะ ดึงไปค่ะ นี่คะ ดึงไปทางขวาค่ะ นะ เห็นไหมคะ แล้วก็สอยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องคอยระวังนะคะว่า เอ่อ ความห่างความยาวของเราเนี่ยจะต้องสม่ำเสมอนะคะ ตะเข็บของเราถึงจะสวย หรือว่าซิกแซกของเราถึงจะสวย อันนี้เราก็เย็บด้ายชายผ้าถุงนะคะ แล้วก็ทำเป็นแขนเสื้อก็ได้ค่ะนะคะ แขนเสื้อเราก็เคยเย็บให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวหลังก็จะเย็บให้ดูใหม่นะคะ ทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ อ่านะคะ ดึงนะคะ อันนี้จะหมดได้แล้วค่ะ หมดได้พอดีเลยค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะผูกปมนะคะ ผูกปมเพื่อทำปมไว้ไม่ให้ได้ดิ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มร้อยใหม่ เราจะเริ่มทำใหม่ค่ะอ่ะ สอยให้ดูแค่นี้นะคะ ตอนนี้พอมองออกแล้วนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง เราจะให้ดูที่ข้างที่เราทำเสร็จแล้ว ครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตลอดแนวเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ใกล้ๆก่อนนะคะ ก็สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้การสอยซิกแซกนะคะ ก็ทำให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> แล้วก็ พบกันนะคะ คลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเย็บเสื้อนะคะ เย็บด้วยมือนะคะ โชว์อีกสักหน่อยนะคะ <laughs> เทปที่แล้วเราดูเราทำซับในให้ดูนะคะ เทปนี้เราก็สอยซิกแซกนะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ วันนี้ก็สวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จนะคะ <laughs> โชว์ค่ะ โชว์ โชว์สูงๆนิดนึง <laughs> โอเค สวัสดีนะคะ ไปโชว์ใกล้ๆหน่อย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ พบกันครั้งต่อไปนะคะ สวยนะคะ สีสวย